ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันก็จะพามาดูวิธีการทำแพทเทิร์นของเสื้อที่เห็นไปเมื่อกี้นี้นะคะ ลักษณะเสื้อค่ะก็คือจะเป็นคอสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีวงแขนนะ ก็จะเป็นเสื้อแบบตัวสั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ก็คือจะเป็นการตีโครงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบเวลาใส่แล้วเนี่ยค่ะ มันดูกระชับลำตัวนะคะ แล้วก็กระชับในช่วงหน้าอกด้วย ลักษณะแขนค่ะ ก็คือจะเป็นแขนตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็คือในฝั่งของชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ในฝั่งของชิ้นหลังค่ะ ก็คือจะเป็นคอกลมนะคะ เหมือน เหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็นเสื้อตัวสั้นค่ะ แนบลำตัวนะคะ แขนตุ๊กตาค่ะ จ้ำปลาย ด้านหลังนะคะ ก็คือจะมีซิปนะคะ อยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะสะดวกในการที่เราค่ะจะสวมใส่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของแพทเทิร์นเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ก็คือในส่วนของด้านหน้านะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพทเทิร์นนะคะ สองชิ้นนะ เนี่ยค่ะ นี่คือในส่วนของเต้าเนี่ยค่ะ หน้าอกตรงนี้จะเป็นแพทเทิร์นอยู่ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง นี่คือชิ้นที่สอง แล้วก็ชิ้นที่สามค่ะ ก็คือเป็นส่วนของลำตัวเสื้อนะคะ ชิ้นที่สี่ก็คือแขน ชิ้นที่ห้าก็คือตรงเป็นปลายแขนนะคะ มีแค่นี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นหลังค่ะ ก็คือซ้ายขวาเนี่ยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอันจะนับเป็นชิ้นเดียวนะคะ ก็คือเป็นชิ้นที่หกก็รวมแล้วนะคะ สำหรับแพทเทิร์นของเสื้อตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่หกชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโครงของแพทเทิร์นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีโครงอันนี้เนี่ย อันนะคะได้แนะนำวิธีการทำไว้ใน อี พี ที่สอง แล้วก็ อี พี ที่สาม นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ พอเราได้โครงแพทเทิร์นแบบนี้มาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างตัวเสื้อกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นด้านหน้านะคะ อันนี้คือเป็นชิ้นด้านหลัง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชิ้นหน้ากันก่อนนะคะ ส่วนชิ้นหลังเนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะ ก็สำหรับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวสั้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดในช่วงของขอบเอวนะคะ แยกค่ะออกมาแบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำการตีเกล็ดนะคะ ทั้งในส่วนของด้านล่างค่ะ ที่เป็นช่วงลำตัวแบบนี้ ก็ตีเกล็ดนะคะ เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนค่ะทำเหมือนกันนะคะ เราจะต้องตีเกล็ดเพื่อที่จะต้องเก็บทรงนะคะ พอดีว่าอันเนี้ยค่ะเพื่อนๆมันเป็นไซส์ขนาดย่อส่วนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะมากเนาะ เวลาที่อันแปะไปค่ะเห็นป่ะมันจะมีส่วนที่เหลื่อมล้ำอยู่ แต่ถ้าเป็นแพทเทิร์นของจริงนะคะ ที่เป็นไซส์เราเนี่ยทุกอย่างมันจะเป๊ะนะ มันจะไม่มีส่วนที่เหลื่อมล้ำออกมาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ในส่วนของคอเสื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาทำคอเสื้อกันก่อน ในส่วนของคอเสื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นเส้นนะคะ ที่เราจะเขียนเอาไว้ อันนี้คือเส้นคอนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ ข้างหน้านะคะ บ่าหน้าเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะตัดค่ะส่วนนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นที่เราปิดเกล็ดเอาไว้ แล้วก็อันนี้คือเส้นที่สองใช่ไหมคะ ให้เราวัดจากเส้นที่สองนะคะ ลงมานะ ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ อันนี้เป็นไซส์ย่อส่วนเนาะ อย่างที่อันบอกค่ะ ก็ให้เพื่อนๆค่ะ วัดตามที่อัน เอ่อ บอกไปนะคะ แต่ว่าอย่างของอันก็คืออันจะกะเอานะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นคอสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดเลยค่ะ เห็นปะ เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นที่สองวัดลงมาหนึ่งนิ้วนะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นที่เราตีเกล็ดอะค่ะ เราก็จะตัดออกเลย นี่นะคะเพื่อนๆได้แล้ว ต่อจากนั้นค่ะก็ให้วัดนะคะจากตรงนี้นะ เส้นเนี้ยค่ะ เส้นที่สามตรงเนี้ยวัดลงมานะคะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะคะ จากเส้นนี้ค่ะลงมานะสามนิ้วเนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะให้โค้งนะคะเพื่อนๆ โค้งด้วยมือก่อนคร่าวๆแบบนี้นะ ให้เส้นเนี้ยค่ะมันมาชนกันนะคะ เนี่ยค่ะโค้งมาแล้วก็ให้ถึงเส้นนี้ อันนี้โค้งมาก็ให้ถึงเส้นนี้ แล้วก็จากนั้นให้เรานะคะใช้ไม่ไม่ใช้เอ่อไม้โค้งปากนกแก้วค่ะในการโค้งนะ นี่เลยเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่เราวาดเอาไว้เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเส้นกลางใช่ไหมคะ ที่เราค่ะจะต้องผ่าแยกนะ อันนี้คือแพทเทิร์นชิ้นที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะชิ้นที่หนึ่งคือชิ้นนี้ นี่นะคะ ชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ชิ้นที่สองค่ะ คือชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามก็คือชิ้นของลำตัวนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นแพทเทิร์นชิ้นด้านหน้า พอเวลาที่เราค่ะจะตัดแล้วก็จะไปวางบนแพทเทิร์นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องใช้กรรไกรนะคะ ตัดคว้านตามแพทเทิร์นแต่ละชิ้น แต่เดี๋ยวอันนี้อันยังจะไม่ขอตัดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระจายค่ะ เดี๋ยวทำให้เสร็จหมดก่อนแล้วค่อยมาตัดแพทเทิร์นทีเดียวนะคะ โอเค พอได้ชิ้นหน้าเสร็จแล้วค่ะ ชิ้นหลัง ในส่วนของชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้เรานะคะ ตัดนะเส้นนี้ค่ะ เส้นเอวก่อน ตัดเอวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แค่ตัวเสื้อเนาะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการปิดเกล็ดนะคะ เหมือนกันเลย ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะ พอดีว่าตัวนี้เนี่ย ในส่วนของด้านหลังค่ะ เราจะใส่เป็นซิปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องปิดเกล็ดทั้งหมดเพื่อให้เสื้อเนี่ยค่ะ มันพอดีตัวนะคะ แล้วก็เราใส่ซิปเอาเนาะ จะได้แบบสวมสะดวกค่ะ สวมง่าย อันนี้ก็คือในส่วนของบ่านะคะ ก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ปิดแพทเทิร์นนะคะ แบบนี้ ในส่วนของกลางหลังตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่เราจะใส่ซิปนะคะ ตรงนี้นะ เราจะเผื่อออกมาค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้ว เพื่อที่จะใส่ซิปนะ แล้วต่อจากนั้นค่ะ ให้เอาแพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ เพื่อนๆมาวางแบบนี้ค่ะ วางแบบนี้เลย แล้วจากนั้นเราก็ขีดนะคะ เอาตรงบริเวณบ่าค่ะ มาชนกันนะคะ แล้วก็ขีดเลยค่ะ วัดจากตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ วัดออกมานะ เท่าไหร่เราก็วัดไล่ไปเลยค่ะ ให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของคอเสื้อด้านหลังค่ะ นี่เลยเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นนะคะ ก็จะมีส่วนของแขนเสื้อใช่ไหมคะ ที่เป็นแขนตุ๊กตา ก็ให้เรานะคะ ตัดกระดาษแพทเทิร์นค่ะ ในส่วนของแขนเนี่ยเรานะคะจะพับทบกระดาษนะคะ แบบนี้ พับทบกระดาษแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะเอาแขนนะคะมาวางนะ ในส่วนของแขนเสื้อนะคะ ถ้าเป็นแขนตุ๊กตาเนี่ยเรานะคะจะวางผ้า เอ่อ เราจะวางกระดาษนะคะ เป็นแนวแบบตรงแบบนี้นะคะ เป็นเส้นตรงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแขนพวกแขนกระบอกค่ะ เราจะวางเฉียงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ เอ่อ ให้แพทเทิร์นแขนค่ะ มันมีความเอียงนะคะ แต่ถ้าเป็นแขนตุ๊กตาค่ะ ก็วางแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ วัด วัดออกมาค่ะเพื่อนๆ จากด้านบนน่ะ จากตรงนี้นะคะ จากมุมตรงนี้ค่ะลงมานะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แขนเนี่ยมันพองมาก เพื่อนๆก็เผื่อไว้สักประมาณ สาม นิ้ว สี่ นิ้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้พองมากก็อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วก็ได้แล้วค่ะ วัดจากตรงนี้นะลงมาค่ะ นี่นะ แล้วก็จากนั้นเราก็ เราก็ขีดวงแขนเลยค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ แล้วก็จากนั้นค่ะ วัดออกไปนะคะว่าเพื่อนๆน่ะต้องการความยาวของแขนนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นแขนตุ๊กตาแขนสั้นนะ ความยาวของแขนค่ะจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะคะ วัดจากตรงนี้นะ วัดออกไปเลยค่ะ ว่าเราอยากจะได้ความยาวแขนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ขีดได้เลย ในส่วนของการขีดนะคะ เพื่อนๆเราจะไม่ได้ขีดแบบเป็นเส้นตรงแบบนี้เนาะ แขนนะคะ เวลาที่มันวิ่งเข้าหาวงแขนแบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือใต้วงแขนใช่ไหมคะ มันจะไม่ได้แบบเป็นแนวเส้นตรง มันจะต้องเฉียงนิดนึงนะคะ ให้วัดเข้ามาค่ะ ประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ วัดมาแบบนี้แล้วก็ขีดเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณวงแขนตรงนี้เรานะคะจะโค้งนะคะเพื่อนๆ ตรงมุมอะค่ะ เราจะโค้งนะคะ จะใช้ ในส่วนของเนี่ยค่ะ ตรงมนๆตรงเนี้ย โค้งวงแขนนะคะ แล้วก็จะต้องใช้ฝั่งเนี้ยค่ะ โค้งอีกหนึ่งครั้ง อ่า ก็จะได้แพทเทิร์นแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ตัดได้เลยตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้แขนแบบนี้นะคะ เป็นแขนตุ๊กตาค่ะ ตรงด้านบนก็คือจะเป็นการจับจีบเนาะ แล้วก็ด้านล่างค่ะก็จะเป็นการแบบจับจีบนะคะ จับจีบย่นเข้ามานี่เลยค่ะ จะได้แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของปลายแขนนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆน่ะต้องการความกว้างของความสูงอะค่ะเพื่อนๆ ส่วนความกว้างของรอบแขนเนี่ยก็วัดที่ตัวเราได้เลยนะ ส่วนของความสูงค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ความสูงของขอบอะค่ะ ขอบตรงเนี้ย ก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆนะต้องการความสูงของขอบตรงนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราค่ะตัดตัดกระดาษหรือว่าตัดผ้านะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะ เพราะว่าหลังจากที่เราพับแล้วค่ะ มันจะเหลือฝั่งละ หนึ่ง นิ้วนะคะ ในส่วนของ ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เราจะต้องเย็บให้มันประกบกับตรงนี้นะคะ ปลายแขน มันก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเอ่อความกว้างของรอบแขนตรงนี้นะคะ ก็วัดที่ตัวเราได้เลย อย่างสมมติว่าถ้าแขนเรานะคะ รอบแล้วอยู่ที่ เก้า นิ้ว ก็ให้เราตัดผ้าหรือว่าตัดกระดาษแพทเทิร์นนะคะ อยู่ที่ สิบ นิ้วนะ เพราะว่าตรงส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาเย็บประกบแบบนี้นะคะ เย็บประกบค่ะ เดินเส้น พอเราเย็บเดินเส้นเสร็จค่ะ เราก็จะพับทบนะคะ มันก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแพทเทิร์นของเสื้อตัวนี้ค่ะ นี่เลยเราก็ได้ครบนะคะ ตามที่เราได้วาดเอาไว้ ก็คือจะมี ชิ้นด้านหน้า เดี๋ยวอันขอแยกแพทเทิร์นก่อนนะ อันนี้ค่ะ เราไม่สามารถเอาแพทเทิร์นอันนี้ไปวางบนผ้าได้เลยนะคะ เราก็จะต้องตัดแยกนะ นี่ค่ะ ก็ตัดแยกตามที่เราได้ขีดเอาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตรงกลางนะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาของแพทเทิร์นชิ้นหน้าเป็นแบบนี้ก็คือมีทั้งหมด สาม ชิ้น นี่นะคะ มีทั้งหมดอยู่ สาม ชิ้น ชิ้นที่หนึ่งนะคะ คือฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นด้านข้างลำตัวค่ะ แล้วก็อันนี้คือฝั่งตรงกลางนะคะ ชิ้นที่สอง อันนี้ก็คือเป็นชิ้นที่สามนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นช่วงของลำตัว อันนี้คือเป็นชิ้นที่หกนะคะ แพทเทิร์นด้านหลังนะคะ อันนี้คือแพทเทิร์นชิ้นที่สี่ค่ะ คือในตัวแขน ในส่วนของตัวแขนเสื้อ แล้วก็อันนี้คือปลายแขนนะคะ เป็นชิ้นที่ห้า นี่เลยค่ะ ครบแล้ว เราก็จะได้แพทเทิร์นในแบบของเสื้อที่เราต้องการแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้ก็จะมีแพทเทิร์นอยู่เท่านี้ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ย มันอาจจะมีความแบบเย็บยากในส่วนของตรงฝั่งที่มันมีความโค้งมนอะไรพวกนี้ค่ะ ก็พยายามแบบให้เส้นนะคะ มันชนกันพอดีนะ แล้วก็เย็บริมผ้าค่ะ ให้มันแบบมีความ balance ของการเดินเส้นมากที่สุด แล้วมันก็จะออกมาสวย โอเคนะคะ ลองทำดูกันค่ะ